คำหน่อยนะครับทองคำตอนนี้ชนแนวต้านอยู่ที่1674 1675นะครับเมื่อหลายชั่วโมงก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ได้ปลายไส้เช่นเดิมนะครับในกลุ่มก็เหมือนกันนะครับก็ได้พูดคุยไว้ว่า1667นะครับก็ประมาณนี้นะครับแต่ประมาณนี้ต่อไปนะครับถ้าเกิดชนต้านได้ถ้าเกิด time frame ของ H1 มันบอกว่าจะไปเกิน1676หรือ1680ใน time frame ของ H4 นะครับแต่ time frame ของ Day ลูกอยู่นิ่งๆจะเบี้ยวตัวทำไมเพราะอุ้มไม่ได้ ผมก็ทำคลิปทันทีเลยนะจุกก่อน เดี๋ยวนะ จะได้มาดูน้องหน่อยจ้าลูก จะเรียนกวนอีกแล้ว โอเคนะครับนี่ผมคิดว่าถ้าเป็น time frame day ในมุมมองส่วนตัวอย่างน้อยๆนะครับอย่างน้อยๆก็เนี่ยต้องเจอกันตรงนี้ต่อนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมพูดคุยไว้ว่า ผมเดาจากตัวของดอลลาร์นะครับดอลลาร์ที่ขึ้นไปไม่ผ่านขึ้นไปไม่ผ่านนะครับแสดงว่าดอลลาร์ชนแนวต้านแล้วนะครับทองคำลงมารับไม่หลุดหลุดหลุดดึงขึ้นหลุดดึงขึ้นดอลลาร์ขึ้นไปดังนั้นแล้วผมจะมอง time frame วันนี้นะครับผมคิดว่ามันจะต้องเป็นแท่งหลอกอันนี้คงไม่มีใครมาคาดเดาให้กับเพื่อนๆนะแต่ผมไม่ได้คาดเดาเองแล้วผมก็เทรดด้วยแต่ไม่ได้บอกให้คุณจะซื้อขายตรงไหนผมคิดว่ามันต้องเป็นแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเส้นของ Sto นะครับ RSI เนี่ยมันลอยอยู่บนอากาศหมดแล้วนะครับตรงนี้มันต้องลงแบบนี้ดังนั้นแล้วผมคิดว่ามันต้องหลอกถ้าอย่างนั้นแล้วถ้าหลอก เป็นสีแดง อะไรอ่ะจ๊ะลูก โอเคโอเคนะอันนี้ไม่ลงแน่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดูทองคำด้วยกันทะลุหรือเปล่าเรียบร้อยครับทองคำไปหรือเปล่าครับทองคำทะลุไหมครับโอ้โหนะจ๊ะไปหรือเปล่าจ๊ะ โอ้โห โอ้โหครับจะไปแล้วนะครับทองคำนะครับก็มันชนอยู่แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนอารมณ์ทันทีเลยนะครับเพราะว่า เราได้ปลายไส้นะครับอย่างน้อยๆก็น่าจะไปกันไกลๆเลยนะครับเนี่ยถ้าเกิดคนไหนทนได้ก็น่าจะไปยิงกันแถวๆเนี้ย1681ก็ปิดออเดอร์หรือใครจะถือยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับนี่คือมันย้อยลงมาอีกแล้วแต่จะมาดูตัวของดอลลาร์นะครับเพื่อนๆว่ามันสวิงสะบัดแบบนี้เดี๋ยวยังไงมันก็ลงนะครับเพราะว่าทองดอลลาร์ลงกว่านี้เดี๋ยวทองก็จะ อะไรลูกจิ้งจกอ๋อจิ้งจกอ่ะ โอเคนี่คือดอลลาร์มันลงอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับแล้วตัวต่อไปก็เดี๋ยวตัวของ ทองคำก็จะบินต่อผมคิดว่าน่าจะบินต่อนะลงมา reset นะครับให้ทุกคนรู้สึกว่าฉันจะได้แทง short sell อยู่แนวต้านแต่หารู้ไหมว่าดอลลาร์มันลงอยู่เดี๋ยวมันก็พุ่งต่อนะครับพวกนี้ก็จะปอดแตกทันทีเลยเพราะว่า sell ที่1674นะครับอันนี้ผมเป็นการเดานะไม่ได้แช่งนะเพราะบางคนชอบ sell ที่แนวต้านแต่หารู้ไหมว่าดอลลาร์เนี่ยมันลงหนักพอลงหนักปั๊บเดี๋ยวสักพักก็มันบินเลยนะครับโอเคครับลุ้นกันต่อไปครับหวังว่ามันจะไปต่อตามที่ผมคาดการไว้ อะไรลูกก็พูดดิ พ่อ พ่อโจกพูดดิลูก โอเคนี่คือประมาณนี้นะครับพอลุ้นกันต่อไปก็อาจจะถอยลงมาบ้างเพื่อตั้งหลักนะครับแต่ยังไงผมคิดว่าก็น่าจะไปต่อได้นะครับในมุมมองส่วนตัวนะครับส่วนตัวของ Bitcoin ก็ย่อตัวลงมาเช่นกันนะครับวันนี้ที่ผมคาดการณ์ไว้ว่าที่ผมพูดโพสต์ไว้นะครับก็ประมาณนี้ผมคิดว่ามันจะต้องเป็นแท่งสี สีแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะผมไปดูก่อนหน้านี้ ดูก่อนหน้านี้ดูก่อนหน้านี้แสดงว่าเราวาดต่อเลยตรงนี้ เต็มนี้ก็ได้ไม่ต้องอะไรมากครับ1669 1007แสดงว่าองศา พูดได้ลูกอ๋อพูดได้พูดได้พูดโจกอะไรพวกโจก โจกอะไรอันนี้ผมจะมองเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับทองคำนะก็ไปหาเส้นเครื่องไม้เครื่องมือ street กันเอาเองนะครับแต่ผมใช้อยู่เส้น Sto กับ RSI นะครับแต่ไม่ได้ดูอะไรลึกซึ้งหรอกครับเพราะว่าอันนี้ใช้ชั่วโมงบินมากกว่าในการดูนะครับโอเคครับตัวของมันย่อบ้างนะครับก็ธรรมดาแล้วแต่ว่าใครคนไหนก็กำไรก็ปิดกำไรกันบ้างนะครับแต่ตัวของ S4 ผมคิดว่ามันจะกดแท่งลงมาแบบนี้น่าจะเป็น pattern ของแบบนี้มากกว่านะครับเป็นแบบนี้มากกว่านะครับก็ลุ้นกันต่อนะครับอาจจะยกขึ้นยกลงก็ธรรมดาแต่เราต้องนิ่งนะตอนนี้ถ้าเกิดมันสวิงกลับไปกลับมาเพื่อนๆหลายคนน่าจะปอดเสียนะครับผมเองก็บางครั้งก็ cut ทิ้งก็เยอะเหมือนกันนะครับผมนะก็ลุ้นกันต่อไปครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ทำให้คลิปดูแบบสั้นๆขณะที่อุ้มมืออีกข้างอุ้มลูกอยู่ครับไปก่อนแล้วนะครับผมอ๋อแถมบิตคอยนิดนึงนะครับบิตคอยก็ตอนนี้อยู่ที่ 19,000 ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ 18,900 นะครับก็ประมาณนี้นะครับโซนรับลึกจริงๆนะครับผมคิดว่าน่าจะประมาณสัก ตาม frame S4 เราต้องมองความ frame กว้างๆกว้างๆมองกว้างนะครับมองกว้างต้องใช้คอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับเพื่อนๆแต่นี่มันอยู่ที่เราจะหนัดแบบไหน นะครับนี่คือปลายไส้18แบบนี้ ผมไม่คิดว่าจะลงต่อหรือเปล่า wick นี้นะครับเส้นทุกอย่างนอนดินแล้วนะครับแต่ RSI ก็ออกข้างแล้ว นะครับตรงนี้ออกข้างแล้วผมว่าจะพรวดไหมหรือว่าจะดึงขึ้นกลับก็ต้องลองวัดใจกันดูนะครับตอนนี้นะครับมันไม่มีใครเราบอกได้หรอกครับว่ามันจะขึ้นจะลงอยู่ที่เราวางเงินนะครับคุณแทงขึ้นก็คิดว่าขึ้นคุณแทงลงก็คิดว่าลงนะครับโอเคครับคลิปนี้ผมคิดว่าบิตคอยก็น่าจะสร้างฐานอยู่แถวๆโซนนี้แหละครับแถวๆโซน18,900 18,800นะครับถ้าเกิดลึกสุดก็น่าจะมาแถวๆ18,200แต่ไม่แน่ใจว่าถึงหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าบิตคอย ดอลลาร์ย่อลงลึกคริปโตก็น่าจะบินหลักคืนนี้ผมว่าไม่พลาดนะครับอันนี้คือมุมมองส่วนตัวของผมนะครับแล้วก็คิดว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ต่อไปแท่งต่อไปนะครับจะเป็นแท่งแบบนี้ยาวอีกแท่งหนึ่งนะครับโอเค ไปก่อนแล้วนะครับ